สวัสดีครับเกษตรกรผู้สนใจเรื่องไผ่กิมซุงทุกท่านนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับตรงกับเช้าวันที่ 23 กันยายน 2559 นะครับเวลาขณะนี้ 7 นาฬิกาโดยประมาณนะครับผมฉลามขาวคำตากล้าซิตี้นะครับขอนำพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับมาร่วมกันผ่าพิสูจน์นะครับผ่าพิสูจน์ การเจริญเติบโตของรากอากาศนะครับไผ่กิมซุงซึ่งได้เพาะชำลงที่ถุงดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไป เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำไปที่นะครับกลุ่มตัวอย่างตัวอย่างแรกนะครับนี่ก็คือกิ่งตอนไผ่กิมซุงนะครับก็ กิ่งตอนไผ่กิมซุงนะครับซึ่งผ่านการตอนแล้วก็ออกรากอากาศเรียบร้อยนะครับผมก็ได้มาชำลงที่ถุงนะครับอายุของ ถุงชำตัวนี้นะครับหลังจากที่กิ่งตอนตัวนี้ลงที่ถุงแล้วนะครับตัวนี้ก็ประมาณ1 เดือนนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่กลุ่มตัวอย่างที่2นะครับตัวนี้ก็เป็นกิ่งตอนเหมือนกันนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่ารากมันออกดีนะครับก็เลยเอาลงถุงชำไว้นะครับสองตัวนี้ก็อายุการชำ ที่ลงถุงนะครับประมาณ2 เดือนนะครับ ไปที่ตัวที่3นะครับกลุ่มตัวอย่างตัวที่3ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ตัวนี้ฮะขออภัยนะครับตัวนี้เป็น ระบบชำนะครับระบบชำนะครับผมไผ่กิมซุงนะครับไผ่กิมซุงนะครับผมเอากิ่งพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ขนาดก็โอเคนะครับ ในท้องตลาดก็น่าจะประมาณนี้นะครับขนาดที่เขาคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งชำนะครับชำเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ตอนนะครับดูกิ่งที่มันสมบูรณ์แล้วก็เอามาชำลงถุงนะครับตอนนี้ก็มีหน่อขึ้นมาแล้วนะครับมีหน่อขึ้นมาก็ถือว่าโอเคนะครับอายุของมันก็น่าจะมัน2 เดือนนะครับน่าจะประมาณ2 เดือนนะครับ ทั้ง3กลุ่มตัวอย่างนี้ก็บวกลบกันก็น่าจะไม่เกิน4 วัน 5 วันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับไปเลยนะครับไปที่กลุ่มตัวอย่างการตอนนะครับหลังจากที่ลงถุงชำไปแล้วประมาณ1 เดือนนะครับ ว่า ความก้าวหน้านะครับของรากอากาศมันจะอย่างไรนะครับผมผ่าเลยนะครับผ่าเลยนะฮะแล้วเราก็มาดูกันเลยนะครับนี่ครับตัวนี้1 เดือนนะครับ1 เดือนนะครับ กิ่งมันอาจจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับตัวนี้รุ่นเดียวกันที่ลงถุงชำนั้นขายออกหมดแล้วนะครับเหลือแต่รุ่นนี้นะฮะเหลือแต่รุ่นนี้ก็เลย พิสูจน์ให้หายข้องใจว่า ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ รากมันไปยังไงนะโอ้โห นะครับผ่ากันมาเลยนะเนี่ยนะครับดูนะฮะ ดูกันเลยนะฮะดูกันเลยนะฮะตัวนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเบ้าจะแตกแล้วก็เราก็สามารถเอาตัวนี้ไป ลงหลุม สำหรับปลูกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะพี่น้องเกษตรกรดูรากนะครับ เนี่ยฮะเพียงแต่ว่า ใบมันยังไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะ กำลังรอเวลานะฮะตัวนี้กำลังอาจจะรอเวลาอ่ะ ไปเลยนะครับ ผ่านไปเลยตัวนี้เว้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้นะฮะ มาตัวที่กลุ่มตัวอย่างตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอน เอาลงถุงมาแล้วมา2 เดือน มาดูตัวนี้เลยผมเสี่ยงตัวดูตัวนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าขนาดมันจะเล็กนะครับขออนุญาตนะครับ ขนาดมันจะเล็ก แต่ผมคิดว่ามันคงจะเป็นเล็กพริกขี้หนูนะครับ เดิมทีคิดว่าความหวังน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะ มันอาจจะอ่อนเกินไปนะครับ มันก็เลยตายไปเหี่ยวเฉาไปนะครับ ก็เลยได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้เป็น ตัวหลักนะครับลำแม่ของมันนะครับลำแม่ของมันนะครับ อ่ะ ผ่าพิสูจน์กันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ กิ่งตอนนะครับ ลงถุงไปแล้วประมาณ 2 เดือนนะครับ ประมาณ2 เดือนผ่าไปเลยนะครับ ผ่าแล้วนะครับผ่าเลยนะฮะ ผ่าเลยดูโอ้โหเริ่มเห็นนะฮะเริ่มเห็นราก เนาะ ผมจะแกะโอ้โหว่าไงครับว่าไงโอ้โห ชอบไหมครับเกษตรกรครับชอบไหมครับแบบนี้ครับชอบไหมครับแค่2 เดือนเท่านั้นเองนะครับแค่2 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ รากออกเพียบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดินช้ำก็เกาะตัวกันแน่นนะครับ ด้านในผมจะไม่ยุ่งนะครับ ด้านในผมจะไม่ยุ่งนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ไปลงหลุมได้สบายเลยนะครับเนี่ยเกษตรกรสามารถถือไปแบบนี้เลยนะครับ ถือไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยยกขึ้นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า มัน จะแตกนะครับ เบ้าจะแตกนะครับ เอาผ่านไปนะครับ สุดยอดเช่นเดียวกันนะครับปรบมือดัง ๆ ให้กับ กลุ่มตัวอย่าง2 เดือนสำหรับกิ่งต้อนนะครับ ไปอีกกรณีตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น กิ่งชำนะครับ อันนี้ผมชำผมคัดกิ่งพันธุ์ที่คุณภาพนะครับ ระดับเกรด A นะครับ แล้วก็ เอามาลงที่ถุงชำนะครับ ผ่านไปประมาณ2 เดือนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า ด้านในนะครับ ความเจริญก้าวหน้าของรากมันจะไปถึงไหนกันแล้วนะโอ้โหนะครับรากแก่เลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห นะฮะตื่นตาตื่นใจมากทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยนะครับผ่ากันพิสูจน์จะๆนะครับ ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เปรียบคนดูนะครับ ฉีกทุกความมันเลยนะครับ แบบนี้นะฮะโอ้โห ใครได้ไปนี่สบายใจได้เลยนะครับนะฮะ หายห่วงเลยนะฮะตัวนี้ผมถอดสุดๆไปเลยนะถอดออกหมด กลัวรากมันจะขาดเอาประมาณเท่านี้นะครับเกษตรกรนะครับเนี่ย นะครับของจริงนะครับนี่ครับของจริงนะของแท้เลยนะครับตัวนี้นะครับ แค่2 เดือนนะฮะของ2 เดือนสำหรับการชำนะครับนะฮะนี่ก็เป็น ตัวอย่างของกิ่งชำแล้วก็กิ่งตอนของ สวนฉลามขาวนะครับฉลามขาวพันไม้นะครับ สำหรับท่านเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจศึกษาเรื่องไผ่กิมซุงหรือว่าต้องการที่จะพูดคุยกับผมก็ติดต่อกันมาได้นะครับ 0894187974 นะครับสวนฉลามขาวอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครยินดีรับใช้นะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับ ก็ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.